The Ultimate Draft เพื่อนๆนะครับกิจกรรมใหม่ของ FC Online เนาะก็สำหรับทีม draft นี้ใครอยาก draft ก็ draft นะ draft ไม่เกินสาม สามร้อยล้านล้านนะครับอันนี้ผม draft ไปเล่นๆนะจริงๆเนี่ยอยากจะเอาตั๋วเนี่ยมาแลกของในนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ แลกการ์ดไปไหนนะครับที่เล็งไว้ก็จะเป็นเนี่ย top prize ห้าสิบหรือไม่ก็นี่ครับแต่ก็นั่นแหละครับตามงบที่เรามีนะฮะหรือว่าใครอยากจะได้ไอคอนบวกแปดตอนนี้ FC Online เขาก็คลอดการ์ดบวกแปดไอคอนมาแล้วนะครับแต่เป็น top prize ห้าสิบนะครับ top prize ห้าสิบก็ห้าสิบตัวนะ ไม่รู้ว่าการันตีเท่าไหร่นะครับแต่ใครแบบว่าคิดถึงไอคอนนะการ์ดไอคอนปกติก็ใบนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับใช้ตั๋วมากน้อยตามความยากนะครับผมใครงบเยอะก็จัดใบนี้นะผมแนะนำนะครับ เอาครบรอบเจ็ดปีเดี๋ยวมาดูกันว่า ในเดือนนี้ผมจะยังดวงดีอยู่หรือไม่นะครับสำหรับรางวัลก็มาดูตรงนี้ได้นะมี rate การออกนะครับสำหรับตั๋วเนี่ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับการลุ้นบวกแปด ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับตรงนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินนะครับไอกิจกรรมนี้จะเน้นเงินออกค่อนข้างเยอะนะโอกาส สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตามนี้ว่ะแล้วก็ของตรงนี้มาเลือกได้นะจะเป็นการแตกหรือว่าจะเป็น เอ่อยี่สิบนะครับส่วนอันนี้น่าจะเหมือนกันปะหนึ่งล้านล้านนะครับเลือกอะไรก็ได้นะอันนี้เลือกอะไรก็ได้นะแม่งเหมือนกันเลยอ่ะ โอเคอันนี้ผมไม่อธิบายแล้วกันนะเพราะว่าค่อนข้างปวดหัวยุ่งยากนะครับกิจกรรมนี้ก็เอาเป็นว่าผมจะไม่มาสุ่มตรงนี้แล้วกันอันนี้ draft เล่นๆนะเป็นแนวทางนะครับก็เดี๋ยวจะไปลุยกันเลยนะครับหนึ่งตั๋วยี่สิบห้าครั้งนะเพราะฉะนั้นร้อยครั้งก็น่าจะประมาณสี่ไป อยากเปิดการ์ดแล้วอุ้ยได้ห้าว่ะ ถือว่าหลุด rate มาหนึ่ง สี่เดี๋ยวนะ ส่วนใหญ่มันน่าจะได้สี่นะ สี่นะ สี่เอ้ยโอ้โหห้าถึงแปดมาเว้ยทบใช่ไหม สี่เฮ้ยห้าถึงแปดเอ้ย เฮ้ย ไอ้การ์ดบวกแปดหลุด rate มา สี่ และสุดท้าย เฮ้ยแปดหกอ๋อหกโอเค ห้าสิบเอ็ดว่ะห้าสิบเอ็ดไม่พอนะตรงนี้เราน่าจะได้ draft ห้าสิบเอ้ย top prize ห้าสิบนะครับเอาเราแลกเลยแล้วกันนะผมจะเอา top prize นี่แหละนะครับไปลุ้นกันนะครับ แล้วก็ไอคอนนะครับหนึ่งใบเนาะเป็นบวกแปดนะครับเผื่อได้อาโนอานายหรือว่ามาราโดน่าเออแบบนี้ค่อยน่ากลหน่อยนะส่วนทีมนี้ผมก็ <laughs> นับไปงั้นนะครับกูไม่เล่นนะ แล้วก็อย่าลืมรับเงินตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเปิดกันเดี๋ยวมาดูเงินนะครับเท่าไหร่วะเนี่ย สามล้านห้า อีกสิบล้าน อือหือ เงินนี่แบบว่าน่าจะทะลุยี่สิบล้านได้นะ เงินทั้งหมดประมาณสิบเก้าล้านล้านนะโดยประมาณนะครับสำหรับงบที่ผมมีนะฮะการเนี่ยจะมีอยู่น้อยหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ สี่แบบผมกดไล่ทีละใบแล้วมันดวงไม่ค่อยดีนะผมขอแบบรวดเดียวเลยแล้วกันนะไอ้สองใบเนี่ย มา ขอเป็น ซี ยู เท่านั้น เจ็ดใบนี้ จัดไป ขอเป็น ซี ยู ซี ยู มาบราซิล ซี เอฟ กาก้าเหรอ ไอ้ <laughs> โคตรเกลือเลยน้อง <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะเปิดไอคอนกันก่อนละกันนะครับใบนี้ และนี่คือ สุดยอดตำนาน ฝรั่งเศส แอล ดับเบิลยู ฟองลิเบรี่ โอ้ สิบล้านเองเหรอ และสุดท้ายก่อนที่เราจะไปลุยกัน ในวันนี้ ผมอยากไปตั้งแถวใหม่แล้ว ขอร้อง เจ็ดปี FC Online พี่ขอคุ้มใบนี้ได้ไหม ซี ยู บราซิลอีกแล้วเหรอ ลูซิโอ เฮ้ย กูรอด <laughs> ลูซิโอเลยนะเว้ย ไม่แย่ไม่แย่นะครับ ดูจากตลาดแล้วมันก็ พอจะขายได้ในตอนนี้นะ ลูซิโอ เอ้า รวมๆก็หกสิบเจ็ดสิบ เอ้าเจ็ดสิบล้านอยู่ <laughs> เอาตามนี้ครับสำหรับกิจกรรมนี้สั้นๆง่ายๆนะ คือมันแบบว่า เน้นเงินนะครับเงินสิบเก้าล้านล้านนักเตะประมาณสิบ เจ็ดสิบได้อยู่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะใครจะเปิดก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะสุ่มไอ้ทีมที่มัน draft เนี่ยก็ได้ลุ้นน้อยนิดนึงอ่ะเอาจริงกดปั๊บมันมาเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นแพ็คไงผมก็เลยไม่อยากจะกดสุ่มตรงนี้สักเท่าไหร่นักนะครับก็เดี๋ยวรอดูแนวทางในกลุ่มอะไรเงี้ยนะเขาว่าน่าจะ น่าจะมีแนวทางการสุ่มอยู่นะครับอันนี้ผมจัดเล่นๆไว้นะ Battle Pass ได้ปะวะแต่มันคูณสองอะช่วงเนี้ย โอ้ย เชี่ยโดนเลยวะ กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยเออ ลากเลยบอลเพลินดิ มันไม่ใช่ตัวยิงโกงอะเน้นแบบลากเลยเลยจังหวะสวนกลับ เล่นเพลินๆอยู่ ชอบก็เล่นไปเลยครับ โดนดิโดนดิโอ้ยไม่ได้ว่ะ ลูซิโอมาดีลูซิโอ ไม่แดงไม่ใช่ลูซิโอครับ หายเกมแล้วเว้ย ตัดเกม ห้องผิวยิงง่ายจ่ายอย่างเวอร์โอ้โหแล้วกูโดน อุ้ย แล้วคมคมไปดีแล้วคมคมไป ให้อภัยผมหน่อยนะ คือคนมันอยากเล่นนะมันเปิดการ์ดได้ตัวมันก็อยากลองอ่ะ เข้าใจปะอองลี หนี โอ้โหลิเบอรี่ล้ำหน้าอีก งงแบบโอ้ย ไปไหนอ่ะ อ๋อ กดทีมบอลพลาด เรียบร้อยออนโกด้วย ครึ่งสนามหลุดเดี่ยวงี้เหรอ ลูซิโอ ลูซิโอมาดิลูซิโอน้อง เฮ้ยเชี่ย โอ้โห หลุดไปได้ยังไง ยิงปั่นยิงอะไรก็ง่าย เฮ้ย ยิงง่ายแบบเนี้ยน้อง ขออนุญาตเล่นว่ะ เอาเข้าเฉยน้อง ไอ้เชี่ยลิดมาเน่นดวงเฮงจัด วันเดอร์บอยนี้น่าจะเร็วกว่าด้วย ฟองรีเบรี่ โอ้โหแม่งมาทางเดียวกันด้วยเอาเปิดเลยละกันตรงนี้ก็เรียบร้อยครับหนึ่งแอสซิสต์ จากฟองริเบรี่